สวัสดีครับคุณผู้ฟังขอบคุณที่กดติดตามกันนะครับ ตอนที่ สองพันหกร้อยห้าสิบเจ็ด กระบี่ของประมุขวัง ประมุขวังเหลนสีนั่งอยู่บนหลังยูนิคอร์นสวมชุดเกราะเซียนสีขาวถือกระบี่พิพากษาห้อยอยู่ที่เอวผมยาวสยายราวกับน้ำตก เรือนร่างอันสง่างามของนางดูสง่างามอย่างยิ่งทุกตารางนิ้วเปล่งประกายเจิดจรัส แสงสีขาววาววับดุจหยกอันงดงาม ยูนิคอร์นไม่ใช่สัตว์โลกแต่เป็นสัตว์ศักดิ์สิทธิ์แห่งแสงที่มีปีกสีขาวราวกับหิมะ ดวงตาของมันดุจสายฟ้าฟาดพ่นลมหายใจออกมาราวกับมังกรไอพลังของมันรุนแรงมากจนทำให้เหล่ามหาเซียนที่ยืนอยู่ณที่นั้นรู้สึกกดดันราวกับมีเทพอสุรกายสูงหมื่นฟุตยืนอยู่เบื้องหน้า อย่างไรก็ตาม ยูนิคอร์นยังไม่ถึงขั้นศักดิ์สิทธิ์ พวกมันยังขาดอีกเล็กน้อย หลังจากฝึกฝนมาหลายพันปีอดีตนางฟ้าไร้เงาก็ยิ่งงดงามยิ่งขึ้นไปอีกพลังหยินและพลังปีศาจบนร่างกายของนางอ่อนลงมากแต่พลังแสงกลับแข็งแกร่งและร้อนแรงเฉกเช่นร่างอวตารแห่งความศักดิ์สิทธิ์และงดงาม นางกระโดดลงมาจากหลังยูนิคอร์นเท้าของนางสั่นไหวไปตามพื้นและเดินตรงไปยังคอกศพเส้นสีขาวหนาทึบใต้เท้าของพวกเขาเปรียบเสมือนคลื่นที่ซัดเข้าหาจางลั่วเฉินเซี่ยงชุนหนานซูหยงและหัวชุนชิว ซูหยงเงยหน้าขึ้นมองและเห็นว่าเมฆบนท้องฟ้าทั้งหมดกลายเป็นสีแดงเข้มและเจตนาฆ่าที่ทำให้วิญญาณเซียนตกตะลึงก็ปรากฏขึ้นที่ใบหน้าของเขา แม้ว่าซูหยงและหัวชุนชิวจะแข็งแกร่งที่สุดในโลกแต่พวกเขาก็ยังคงหวั่นไหวและตกอยู่ภายใต้ไอพลังของผู้นำวังเหลนสี่มีความรู้สึกเหมือนวิญญาณเซียนถูกกดทับจนไม่อาจต้านทานได้ ผู้นำวังพิพากษานั้นน่ากลัวยิ่งกว่าที่พวกเขาจินตนาการไว้ ผู้นำวังเหรียญสี่จ้องมองศพทั้งสองพยักหน้าและกล่าวว่า ราคาถูกเกินไป ริมฝีปากของซูหยงขยับแต่เขาไม่สามารถเปิดปากได้ บริเวณที่ริมฝีปากอยู่นั้นดูเหมือนจะถูกแช่แข็ง ช่วงนี้หินเทพขาดมือนะข้าอยากขายให้เร็วที่สุดเลยตั้งราคาขายไว้ต่ำๆหน่อย ถ้าท่านสนใจ ข้าจะขายให้ในราคาลด สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นยังไง จางลั่วเฉินหยิบป้ายออกมาชี้ไปที่คำว่าผู้ฝึกฝนของโลกสวรรค์จ่ายเก้าส่วน เสียงตกตะลึงดังขึ้นจากผู้คนรอบข้างซึ่งทุกคนรู้สึกว่า จางลั่วเฉินกำลังรนหาที่ตาย นี่จะไปยั่วโมโหผู้นำวังพิพากษาหรือยังไง รูปลักษณ์ของเหรียญสี่เปรียบเสมือนก้อนหินที่ก่อให้เกิดขึ้นนับพันลูกสร้างความตื่นตระหนกไปทั่วทั้งโลก และผู้ฝึกฝนทั้งหลายก็กระสับกระส่าย ผู้นำวังพิพากษานี่เป็นยักษ์ดีๆนี่เอง ร้อยปีก่อนนางฟ้าไร้เงาได้เข้าสู่รายชื่อผู้ไร้เทียมทานบัดนี้ร้อยปีต่อมานางอาจได้ก้าวกระโดดออกมาจากโลกมนุษย์และถูกจัดอยู่ในรายชื่อไร้คู่เทียบ หากมหาอำนาจที่ไม่มีใครทัดเทียมลงมือย่อมสั่นสะเทือนไปทั่วโลกอย่างแน่นอนข้าไม่รู้ว่า ผนึกวิถีเซียนแห่งหมู่เกาะธุลีแดงจะต้านทานได้หรือไม่ ในศาลาที่อยู่ไม่ไกลจากแผงขายศพ วี่เฉินจิงวางมือไว้ด้านหลังและมองดู ด้านหลังของนางหญิงชราผู้มีอารยธรรมพันดารากล่าวว่า หากเจ้าวังพิพากษาปรากฏตัวด้วยตนเอง พวกเขาอาจประสบความสูญเสียครั้งใหญ่ เรามาช่วยกันคลี่คลายความขัดแย้งและใช้โอกาสนี้สร้างมิตรภาพกันเถอะ วี่เฉินจิงส่ายหัวและพูดว่า พวกเขาแค่ต้องการก่อเรื่องวุ่นวายถ้าเราเข้าไปยุ่ง เราจะไม่ทำลายความดีของพวกเขาเหรอ แต่พวกเขาไม่ควรคาดคิดว่าจะทำให้ ราชวังเทพแห่งแสงตื่นตระหนก เจ้าวังพิพากษาได้สังหารผู้คนนับไม่ถ้วนในช่วงร้อยปีที่ผ่านมา เขาสังหารชนเผ่าและกวาดล้างโลกโดยไม่กระพริบตาแม้แต่ผู้ทรงพลังในรายชื่อผู้ไร้เทียมทานของโลก นางยังฆ่าพวกเขาไปสองคนใครจะรู้ว่ากระบี่พิพากษาที่เอวของนางจะล้มลงหากนางเข้าไปหรือไม่ ไม่มีใครไม่กลัวกระบี่แห่งการพิพากษาโดยเฉพาะอย่างยิ่งในจักรวาลตะวันตกกระบี่เล่มนี้คืออาวุธสังหารที่น่าสะพรึงกลัวที่สุดใครก็ตามที่ทรยศต่อพระราชวังเทพแห่งแสงจะต้องหวาดกลัวเมื่อได้ยินสิ่งนี้สิ่งมีชีวิตชั่วร้ายใดๆจะต้องหวาดกลัวจนตาย สายตาของอี้เฉินจิงจับจ้องไปที่จางลั่วเฉินพลางกล่าวว่า จีกู้และโม่หยางต่างก็เป็นจักรพรรดินักฆ่าชั้นยอดขององค์กรสังหารสวรรค์ คนที่ฆ่าพวกเขาทั้งสองได้จะเป็นแค่คนธรรมดาได้อย่างไรกัน มาดูกันอีกครั้งบางทีอาจเป็นบุคคลผู้ไร้เทียมทานอีกคนก็ได้ เจ้าวังพิพากษาเหลนสี่ จ้องมองจางลั่วเฉินด้วยดวงตาที่สวยงามแต่เย็นชา จากนั้นไอพลังแห่งการฆ่าอันดุร้ายก็ควบแน่นเป็นกระบี่แสงจำนวนนับไม่ถ้วนและพุ่งออกไป กระบี่ส่งเสียงคำรามตัดผนึกกดสายเซียนทุกอันออกไป จางลั่วเฉินไม่ขยับไปไหนเลยและกระบี่แสงสังหารที่พุ่งเข้ามาหาเขาก็สลายไปโดยอัตโนมัติและกลายเป็นจุดแสง เขามีความสามารถ ดวงตาของเจ้าวังเหลียนสี่จู่ๆก็เข้มข้นขึ้น และพลังปราณเซียนในร่างกายของนางก็พุ่งพล่านอย่างรวดเร็ว โจอี้ไม่รู้ว่าเหลียนซีและจางลั่วเฉินเพิ่งต่อสู้กันมาครั้งหนึ่ง เขาจึงนำมหาเซียนทั้งสี่แห่งวังพิพากษามารวมกันและกล่าวว่า จงเก็บอัฐิทั้งสองนี้ไว้เก็บรักษาให้เรียบร้อยและนำกลับไปฝังที่สวรรค์ หากท่านต้องการกระดูกเหล่านี้ท่านจะต้องจ่ายเงินค่าหินเทพตามราคา หัวชุนชิวเอ่ยคำนี้แล้วจึงลากเส้นสร้างสายน้ำหมึกปิดกั้นโจวี่และมหาเซียนทั้งสี่แห่งวังพิพากษาที่ยืนอยู่อีกฟากหนึ่งของสายน้ำหมึก พลังเซียนที่พุ่งพ่านออกมาจากปากกาพัดพาพวกเขาไปราวกับวัชพืช หัวชุนชิวคือผู้ที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกภาพวาดพลังการฝึกฝนของเขาถึงระดับสูงสุดและใกล้เคียงกับระดับกึ่งเทพ เหล่าเซียนระดับต่ำอย่างโจวี่และคนอื่นๆจะสามารถต่อสู้กับเขาได้ยังไง เจ้าวังพิพากษาเหลนซีมีแววตาเคร่งขรึมและโบกมือเพื่อสังหาร ขณะที่นางยกมือขึ้นลมก็พัดแรงขึ้นและผนึกวิถีเซียนที่แน่นขนาดบนเกาะทั้งหมดก็ถูกเปิดใช้งานและปรากฏขึ้น เหมือนกับสัญลักษณ์แสงนับพันล้านอันลอยอยู่ในอากาศ ตุ้มแม่น้ำหมึกแตกแล้วแสงกระบี่ที่เกิดจากนิ้วทั้งห้าพุ่งข้ามแม่น้ำปีศาจที่แตกออกเป็นสองส่วนและตกบนหัวชุนชิวเกิดการระเบิดขึ้นหัวชุนชิวโบกปากกาเพื่อต่อต้านแต่ปากกาในมือของเขาซึ่งอยู่ในระดับเดียวกับสิ่งประดิษฐ์ราชาก็ระเบิดเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยและปราณกระบี่ก็พุ่งเข้ามาใส่เขาอาณาเขตกฎสายเซียนของหัวชุนชิวถูกฉีกเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยเสื้อคลุมเซียนที่ปกป้องร่างกายถูกฉีกขาด เลือดพุ่งออกมาจากปากและจมูกรูเลือดขนาดหนึ่งฟุตถูกฉีกเปิดออกที่ช่องท้องอวัยวะภายในได้รับบาดเจ็บสาหัส ทั้งสองคนอยู่ในระดับการฝึกฝนที่สูงที่สุดแต่ช่องว่างก็ใหญ่เกินไป
ข้าเกรงว่าเขาได้เข้าสู่โลกที่ไม่มีใครเทียบได้ระดับที่ไม่มีใครเทียบได้จริงๆ
ผู้ฝึกฝนคนหนึ่งพูดด้วยเสียงสั่นเครือมันแข็งแกร่งมากจนแม้แต่ ผนึกวิถีเซียนก็ไม่สามารถหยุดนางไว้ได้ พี่หัวเซี่ยงชุนหนานรีบวิ่งเข้าไปช่วยหัวชุนจิวขึ้น และต่อว่าเจ้าวังพิพากษาเหรียญสีด้วยสายตาโกรธเคืองพร้อมกับพูดว่า ทำไมเจ้าถึงทำร้ายคน หลิงซีก้าวไปข้างหน้าไอพลังของนางพวยพุ่งขึ้นอย่างต่อเนื่อง ผนึกกฎสายเซียนของนางยังคงแตกออกขณะที่นางก้าวไปบนนั้นพร้อมกับกล่าวว่า ผู้ที่ฆ่าเผ่าเทวดาจากโลกสวรรค์คือศัตรูของพระราชวังเทพแห่งแสงและเป็นศัตรูของสวรรค์ทั้งมวลไม่เพียงแต่ข้าต้องการทำร้ายเขา ข้ายังต้องการฆ่าเขาด้วย
ฮึ
ร่างของนางเคลื่อนไหวพริบตาและนางก็อยู่ตรงหน้าหัวชุนชิวทันทีระหว่างมือหยกสีขาวราวกับหิมะคู่หนึ่งกฎแห่งแสงที่อัดแน่นอยู่ถูกบิดเข้าด้วยกันก่อให้เกิดกระบี่แสงขนาดยักษ์ที่มีความยาวสิบฟุต ดันไปข้างหน้าด้วยมือทั้งสองข้างและแทงออกไปโดยตรง กระบี่เล่มนี้ระเบิดแสงออกมาส่องสว่างไปทั่วทั้งโลกมนุษย์ความผันผวนของพลังที่เกิดขึ้นก่อให้เกิดคลื่นสูงกว่าสิบฟุตในทะเลบริเวณใกล้เคียง ข้าไม่ยอมหรอก เซี่ยงชุนหนานปล่อยจุดแสงดาวหนาแน่นออกมาจากร่างกายของเขาพัฒนาไปเป็นรูปแบบเป็นความจริงจักรวาลไร้ขอบเขตและต่อยกระบี่แสงขนาดใหญ่ที่ปล่อยออกมาโดยเหรียญสี่ หมัดปะทะเข้ากับปลายกระบี่ ตูม กระบี่แสงอันยิ่งใหญ่แตกกระจายและทั้งเหรียญซีและเซี่ยงชุนหนานก็ล้มลงไปด้านหลังทำให้เกิดคลื่นพลังอันทรงพลังสองลูก เหล่ามหาเซียนหลายสิบคนในวังพิพากษาด้านหลังเหรียญสี่ยังถูกพัดหายไปหลายสิบฟุตแม้ว่าพวกเขาจะรวมตัวกันเป็นกำแพงแสงเซียนก็ตาม มีคนกากเลือดเซียนออกมาและได้รับบาดเจ็บ รอยแตกกว้างสองฟุตปรากฏขึ้นระหว่างเหรียญซีและเซี่ยงชุนหนานทอดยาวไปทางซ้ายและขวาประมาณร้อยฟุต ควรสังเกตว่ามิติทางทะเลซึ่งเป็นที่ตั้งของหมู่เกาะหงเฉินนั้นถูกปิดกั้นถนนอย่างหนาแน่นเพื่อป้องกันไม่ให้เหล่ามหาเซียนต่อสู้และทำลายล้างหมู่เกาะการสามารถสร้างพลังทำลายล้างได้ขนาดนี้ถือเป็นเรื่องพิเศษอย่างยิ่ง เซียงชุนหนานนั้นแข็งแกร่งมากจนสามารถต่อกรกับ เจ้าวังพิพากษาได้ ขอบเขตแดนแห่งความจริงที่เขาฝึกฝนมานั้นดูเหมือนจะบรรลุถึงขั้นจักรวาลไร้ขอบเขตแล้วเหลือเชื่อจริงๆที่มหาเซียนจะสามารถฝึกฝนได้ถึงระดับนี้ ท้ายที่สุดแล้วเขาก็เป็นลูกเขยของเจ้าแห่งพระราชวังเทพแห่งความจริง ร่างกายของเหรียญซีโหดร้ายยิ่งขึ้นและวิญญาณทั้งสิบดวงของนางก็พุ่งออกมาจากร่างกายก่อให้เกิดเงาสว่างยี่สิบดวงเหมือนกับด้านหลังของนางเหมือนกับดวงอาทิตย์ที่แผดเผายี่สิบดวงที่ส่องประกายบนท้องฟ้า ในเวลาเดียวกันนางก็คว้าด้ามกระบี่แห่งการพิพากษา เพียงแค่ดึงกระบี่ระดับสิ่งประดิษฐ์มหาเซียนออกมาหนึ่งนิ้วพลังกระบี่มหาศาลก็ระเบิดออกมาก่อตัวเป็นพายุปราณกระบี่ ฟุบ พลังแสงสีขาวที่แผ่ออกมาจากกระบี่ทำให้ผู้ฝึกฝนบางคนที่อยู่ใกล้เคียงต้องถอยหนีทันทีโดยมีเลือดหยดออกมาจากดวงตาของพวกเขา กระบี่แห่งการพิพากษายังไม่ถูกชักออกมาแต่มีพลังการฆ่าที่น่าสะพรึงกลัวแล้ว เซียงชุนหนานไม่เกรงกลัวแม้แต่น้อยพลางฮัมเพลงเบาๆว่า วังพิพากษาของเจ้านั้นไร้กฎเกณฑ์เกินไปเจ้าฆ่าคนได้จริงงั้นเหรอเจ้าผู้เป็นเจ้าสำนัก ในตอนนั้นเจ้าเป็นเพียงสาวใช้ของพี่ใหญ่ของข้าหากพี่ใหญ่ของข้ายังไม่ตายแล้วก็เจ้าก็ยังคงอยู่อุ่นเตียงของเขาในศาลนรกอยู่หรอก ฟู กระบี่แห่งการพิพากษาถูกดึงออกมาอย่างสมบูรณ์และยกขึ้นเหนือศีรษะของนาง ร่างกายของเหรียญสี่สว่างไสวมากจนนางเปลี่ยนเป็นรูปแบบแสงวิญญาณทั้งหมดของนางรวมเป็นร่างกระบี่และนางก็ฟันลงไปด้วยกระบี่ มาสู้กันเลยคิดว่าพวกเรากลัวเจ้างั้นเหรอ เซี่ยงชุนหนานตะโกน เงาศักดิ์สิทธิ์ปรากฏขึ้นบนท้องฟ้ายื่นมือศักดิ์สิทธิ์ขนาดใหญ่คู่หนึ่งออกมาแต่ละข้างก่อตัวเป็นเมฆศักดิ์สิทธิ์และทำลายพลังโจมตีทั้งสองลง ความผันผวนของอำนาจอันวุ่นวายก็ค่อยๆคลี่คลายลง ร่างศักดิ์สิทธิ์ยืนอยู่กลางอากาศและพูดว่า พวกเจ้าทั้งสองช่วยไว้หน้าให้หงเฉินเจียซื่อโหลวและหยุดทะเลาะกันชั่วคราวได้ไหม เหลียนซีจำตัวตนของเทพองค์นี้ได้เขาคือเทพเทียมแม่ทัพเทพเทียนปิ่น ผู้พิทักษ์เมืองหงเฉิน นางจึงเก็บกระบี่เข้าฝักแต่ไม่แสดงความเคารพเทพองค์นี้นางพูดอย่างภาคภูมิใจว่า แน่นอนข้าต้องให้เกียรติท่านอยู่บ้างแต่การตายอย่างน่าเศร้าของเทพกึ่งเทพของเผ่าเทวดานั้นต้องมีคำอธิบายใช่ไหม ก็เก็บขึ้นมาได้ เซียงชุนหนานเก็บขอบเขตแดนแห่งความจริงนั้นและพูดว่าศพทั้งสองนั้นถูกพี่ซูเก็บได้พวกมันไม่ได้ถูกพวกเราฆ่าเจ้าเข้าใจผิดแล้ว ใช่ใช่ข้าเก็บขึ้นมาได้ ซูหยงและหัวชุนชิวพูดพร้อมกัน โจวี่พ่นลมอย่างเย็นชา ข้าเก็บมาได้งั้นเหรอเจ้าช่างโชคดีจริงๆที่ได้ร่างกึ่งเทพของเผ่าเทวดาสิบสองปีกมาเจ้าคิดว่าเจ้าจะมาหลอกคนในพระราชวังเทพแห่งแสงได้ง่ายได้ขนาดนั้นเลยเหรอ สายตาของเหลียนซีหันไปมองจางลั่วเฉินที่เงียบงันมาตลอดพลางกล่าวว่า กึ่งเทพแห่งเผ่าเทวดาสิ้นชีพอย่างน่าเศร้าแค่เอ่ยปากขอพรเพียงคำเดียวก็ไม่อาจลบล้างความผิดของเจ้าได้ พวกเจ้าทั้งสี่คนโปรดอย่าก่อปัญหาแก่หอคอยไร้เทียมทานหงเฉิน ตามท่านกวงหมิงผู้เป็นเจ้าสำนักของข้าไปเถิดเจ้าอยากไปที่พระราชวังเทพแห่งแสงหรือไม่ จางลั่วเฉินหัวเราะเบาๆจ้องมองศพบนพื้นพลางกล่าวว่า เหล่ากึ่งเทพแห่งเผ่าเทวดาตายอย่างน่าเศร้าต้องมีใครสักคนชดใช้แต่ผู้ฝึกฝนที่ตายอย่างน่าเศร้าในเงื้อมือของพวกเขานั้นล่ะเป็นคนต่ำต้อยเหรอ เหลียนซีหรี่ตาลงผมยาวของนางผิวสวยไปตามสายลม จางลั่วเฉินเสริมว่า สองคนที่อยู่บนพื้นคือนักฆ่าดับจักรพรรดิขององค์กรสังหารสวรรค์ จี้กูและโม่หยาง มีผู้ฝึกฝนมากกว่า หนึ่งพัน คน ถูกสังหารด้วยมือของพวกเขา พระราชวังพิพากษาแก้แค้นให้กับนักฆ่าชื่อดังสองคนหรือว่าองค์กรสังหารสวรรค์ได้รับการสนับสนุนจากพระราชวังเทพแห่งแสงกันหลิงสี่ไม่พูดอะไรสักคำแต่มีแววตาที่มุ่งหมายจะฆ่าคน โจวี่กล่าวว่า เจ้ากล้าดียังไงที่จะใส่ร้ายพระราชวังเทพแห่งแสงเช่นนี้ ผู้นำวังพิพากษาไม่รู้หรือว่าพวกเขาเป็นฆาตกรขององค์กรสังหารสวรรค์ ไปซะเจ้าไม่มีสิทธิ์พูดที่นี่ ด้วยการโบกแขนเสื้อของจางลั่วเฉินฮาวหลานเจิ้งฉีก็บินออกไปยกโจวี่ขึ้นเหมือนตุ๊กตาแล้วบินออกไปทำให้อาคารพังทลายและฝังเขาไว้ในซากปรักหักพัง ทั้งซูหยงและหัวชุนชิวต่างก็ดูประหลาดใจและในเวลาเดียวกันพวกเขาก็ยิ่งตกใจมากขึ้นไปอีก ถึงแม้ว่าพวกเขาจะไม่เคยพบกับจี้กูและโม่หยางมาก่อนแต่ชื่อของนักฆ่าสองคนนี้ก็ราวกับสายฟ้าฟาดซูเฉียนฉือต้องฝึกฝนหนักขนาดไหนถึงจะฆ่าพวกเขาได้ พวกเขาไม่เชื่อตั้งแต่แรกว่าศพสองศพนี้ถูกซูเฉียนฉือเก็บได้ เหลียนซีและจางว่าเฉินมองหน้ากันนานก่อนจะพูดว่า กลายเป็นว่าเป็นนักฆ่าสองคนและพวกเขาสมควรได้รับความตาย แล้วข้าสามารถทำธุรกิจต่อได้ไหม จางว่าเฉินถาม เหลียนซีกล่าวว่าไม่ ต่อให้จี้กูเป็นนักฆ่าเขาก็ยังเป็นผู้ฝึกฝนของเผ่าเทวดา สิ่งที่เจ้ากำลังทำอยู่ก็ไม่ต่างอะไรกับการทำให้เผ่าเทวดาต้องอับอาย ข้าจะปล่อยเจ้าไปในวันนี้แต่ข้าต้องเอากระดูกของพวกเขาไป จางลั่วเฉินเอนหลังพิงเก้าอี้และกล่าวว่า ข้าจะขอกล่าวคำนี้ หากเราไม่ได้หินเทพก็ไม่มีใครสามารถนำกระดูกเหล่านี้ไปได้ในวันนี้ เออราชาเหลียน ท่านเจ้าวังเหลียนซีถูกต้องแล้วท่านทำให้พี่ชายของข้าบาดเจ็บท่านควรชดใช้ด้วยหินเทพด้วยหรือไม่ แผลที่ท้องของหัวชุนชิวหายดีแล้วเมื่อเขาได้ยินคำพูดเหล่านี้เขาก็แอบแงะมันออกเดินเข้าไปอาบเลือดเต็มตัวพลางพูดว่า ต้องชดใช้ ท่านเจ้าวังพิพากษาผู้นี้ช่างไร้เหตุผลเสียจริงโจดีที่ข้าเคยวาดภาพนางไว้ตั้งแต่ตอนนั้นและจัดให้นางเป็นหนึ่งในเก้านางฟ้า พี่ซูท่านต้องคุยกับนางให้ดีบอกนางว่าสวรรค์และโลกเป็นครอบครัวเดียวกันเราไม่สามารถแยกสองโลกออกจากกันเพราะกระบี่ของนางได้สงครามระหว่างศาลสวรรค์และศาลนรกกำลังจะเริ่มต้นขึ้นและต้องไม่มีความขัดแย้งภายในเกิดขึ้นแน่นอน ถ้าท่านชดใช้หินเทพข้าก็สามารถยกโทษให้ท่านได้ ระดับการฝึกฝนของผู้นำวังเหรียญซีนั้นสูงเกินไป แล้วหัวชุนชิวก็ไม่ใช่คู่ต่อสู้ของนาง หากนางโกรธและฟาดฟันด้วยกระบี่อีกเล่ม เขาก็อาจตายได้ ดังนั้นเขาจึงหวังเป็นอย่างยิ่งว่าซูเฉียนฉือจะพูดคุยกับนางได้ แล้วก็ตัดจบแบบละครไทยนะครับผม เอาจริงๆนะ พวกสายหลูเนี่ยมีคนตลกมากมายเลยนะ ทะลึ่งทะเลนกันหมดเลย ตั้งแต่ชูซือเยี่ยนแล้ว ทุกคนยังจำชูซือเยี่ยนกันได้ไหม เป็นเหมือนกันหมดเลยหรือไงเนี่ย ไอ้พวกคนวาดภาพเก่งๆเนี่ยก็ล่อนกันหมดเลยนะ วันนี้มาช้ามากเลย ไฟมันดับ หากชื่นชอบและอยากสนับสนุนผม สามารถสนับสนุนผ่านทางปุ่ม Super Thanks หรือบัญชีธนาคารได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ ไงก็ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะฮะเพื่อแจ้งเตือนคลิปต่อไป และถ้าหากมีผู้ใจบุญท่านใดอยากช่วยค่าไฟผมแล้วก็มีข้อมูลอยู่ใต้ล่างคลิปเลยนะครับ ขอบคุณสำหรับน้ำใจเล็กๆน้อยๆนะครับผม สำหรับตอนนี้ขอลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีครับ